ครับ วันนี้ อ่า ผมเป็นว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เริ่มแรกนะฮะ วันนี้ผมยังอาจจะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผม ผมก็อาจจะ ไม่ได้ตัดต่อนะครับ เพราะผมไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ แต่ก็ จะมาอัดวิดีโอการเล่นเกม Roblox สุดเทพอะ นี่ไอหัวเกรียน นี่ผมครับ บักจ่อย codename Roblox ผมจะตั้งชื่อว่าบักจ่อยนะฮะ ผมคือบักจ่อยแมน ว่าผมทักมาก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับ อืม ทักมาทำไมก็ไม่รู้ ตอนนี้ฮะ เรากำลังรอเพื่อที่จะเข้าไป ใน ด่านต่างๆนะฮะ ภัยพิบัติบางอย่างผมก็อ่านไม่ออกนะครับแต่ผมเปลี่ยนภาษาแป๊บ ไม่ชอบเลย ภาษาไทยแปลโคตรมั่ว อย่างเกม map เออ what the hell อย่าง map Blox Fruits นะฮะ หมัดคาราเต้มนุษย์เงือก Roblox เปลี่ยนไปซะ น้ำกุ้งฟู โอ้ สุดยอด มันคาราเต้มนุษย์เงือกมันเปลี่ยนเป็นน้ำกุ้งฟูได้ไงวะ เอาละแต่กระชากมันเถอะครับ น่ามีคนรอดคนเดียว เปิดโปร คลิปที่ผมต้องอัดให้ ให้คุณทุกให้คุณผู้ชมดูถึงประมาณสิบนาทีกว่าๆนะฮะ ประมาณสิบนาที หรืออาจจะมากกว่านั้นครับ ทุกคนก็รอรอดูกันไปนะจ๊ะ วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยเป็นคลิปแรกที่ผมจะ ต้องลงนะฮะ แล้วผมก็เล่นในโทรศัพท์ด้วยถึงจะมีคอมอะแต่ก็อัดในคอมไม่เป็นนะฮะ <laughs> เอาล่ะได้เป็นด่านโกคาร์ท เอ้ยเอ้ยขอสีม่วงขอสีม่วง เอ้ยพ่อหนุ่มขอสีม่วงเฮ้ยโอเคได้แล้วเว้ย เฮ้ โอ้อย่ามาชนสินาย เอาล่ะได้เวลาบิดเบิร์นเบิร์น งั้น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 ไม่ขึ้น ถ้าผมเจอสนามแบบนี้ในชีวิตจริงที่ผมไม่ขึ้นนะเนี่ย ผมไม่ลงเล่นเลยนะ เอาล่ะเราอย่ามามัวเล่นกันเลยดีกว่า เราต้อง เตรียมพร้อมที่จะ โดน โดนภัยพิบัติต่างๆเซตยาสุดาซีมาสังหาเสไข นะจ๊ะเด็กๆ เสียงใน ไมค์ผมอาจจะแหลมๆหน่อยนะเพราะผม เสียงแหลมนิดนึง ภัยพิบัติอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ก็ช่างเหอะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยตก โอ้ไฟไหม้โอ้ easy แค่ไปยิงข้างนอก so easy ว้าว นี่ไฟไหม้แล้วเนี่ย มันก็เหมือนมันก็เหมือนไฟไหม้อยู่นะ แต่ผมว่า มันเหมือนอยู่ดีๆสนามก็เรืองแสงออกมาแล้วก็ละลายมากกว่า เอาล่ะ เฮ้ย What's up bro ซิกแพคเท่ดีนะนายน่ะ ผมว่าจะเติมเงินนะฮะ แต่ผมไม่เติมดีกว่า ผมจะซื้อดาบคาตานะก่อน ทุกคนไม่ต้องงงนะครับ ผมเป็นจูนิเบียว ผมก็ออกเบียวๆหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้เบียวขนาดนั้น ก็เอาง่ายๆก็เป็นคนชอบดูอนิเมะติดอนิเมะอะไรพวกนั้นนะฮะ ทำไมกระโดดจากต้นไม้แค่นี้มันเจ็บจังวะ เย้ เย้ ว้าว ในที่สุดผมก็รอดนะฮะ เด็กๆเลยล่ะ เกมนี้นะ ภัยพิบัตินี้ ไฟไหม้ ผมรอดฮะ เลย เอาละไปต่อ อ่า คลิปผมอาจจะไม่ได้ตัดนะฮะ เพราะผม เอ่ม ผม ขี้เกียจ ไปนะฮะ เราจะไปเป็นเด็กคุกกัน หน้าตาของผมนี่น่าจะเข้าคุกได้นะ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ฝนมาแล้ว เข้าไปนมในคุก ฝนหรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เสียงพายุมาแล้ว ไป ถ่ายแชะเรียบร้อยฮะ ติดคุก บลาบลาบลา บลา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  แน่ ว่าทำไมเชือกมันเท่จังเลย เท่จัดเลยทุกคน คุณจำหามันเท่เกินไปหรือเปล่านี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเท่เกินไป หล่อเกินนะฮะ อุ้ยฟ้าแผ่ เอาลายหลบนี่ดีละฮะ ลงไปมีหวังตายหาแน่นอน ถ้าอยู่สูงเกินก็ตายหาแน่นอนฮะ แต่ชุดผมนี่เท่จริงฮะ บลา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  อืม นายนายดูเราสิ เท่สุดๆไปเลย ทำไมที่นี่มันใหญ่จังเลยวะ ผมจะขอเงียบสักพักหนึ่งนะครับ เพราะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ห้องเนื้อ เนื้อ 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 อยู่ไหนฝ่าเข้าทางไหนวะ อืม โอ้หลังคาทะลุ อ้าว ตายได้ไง พวกเขาเข้าไปได้ไงครับ คนอย่างเราก็อยากเข้านะหนุ่ม เอ้า รอดแล้วเหรอ ไวเกิน เฮ้ย นั่นเจอเดนจิ power แล้วก็ต้องมีเดนจิ เอาละฮะ ตอนนี้ชุดมันก็ติดตัวผมไปแล้วเรียบร้อย แล้วผมก็ชนะอีกแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ใช่ไหม บักปรับ พี่น้อน น่ารักเกิน What the hell อืม เดี๋ยวนะ กระจกเลย ไม่มีสปอนบ๊อบตายในนี้ด้วย ไม่นะ สปอน ผมจะเป็นแท็กเตอร์แมน ไปไม่ได้ ขับไม่ได้ โอ้ เกมกระจอก โอ้ ไม่นะ นั่นมัน เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเจอโปรหรือเปล่า อ๋อไม่ไม่ โอ้ my god ก้อนเนื้อกับก้อนชีสลอยได้ โห แล้วทำไมให้ด่านห่วยแตกนี้มาวะเนี่ย ยังสร้างไม่เสร็จด้วยจะหลบยังไง โอ้ my god ว้าว ผมต้องหลบในท่อ เหมือนตอน โอ้ย What the hell เหมือนตอนโนบิตะหนีออกจากบ้านนะ หลบในท่อ โอ้ก้อนชีส โอ้ เอา ฮะ ตายเลยเหรอ Oh no ตอนนี้ผมไม่รอดฮะ Oh no ไปต่อฮะ ไปเราจะไปเล่นพี่เลนแมนกันนะฮะ เราจะลงไปที่ภูเขาไฟ ถึงผมจะรู้ก็เหอะว่าลงไปก็ยังไงก็ตาย เพราะแรงโน้มถ่วงมันเยอะเกินไป แตกเลยฮะ เรียบร้อยฮะ ว้าว เบลลก็ ผมเล่นมาได้ประมาณ สาม สามภัยพิบัติใช่ไหมฮะ ผมจำไม่ได้ละ และนี่ก็เป็น อี พี หนึ่งกับ Roblox เฮ้ยนาย อย่ามาเอาตูดเรา แค่ตกไปซะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ใช่ไหมบักปื๊ด เย้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อ่า เอ้ย อย่ามาบังสิ ถึงมันจะเก้านาทีกว่าๆก็เหอะ แต่ผมก็ว่าจะพอแค่นี้นะฮะ ลาไปก่อนนะ บาย